รถเก๋งไม่เกินหลักเจ็ดหมื่นราคาถูกๆเอาไว้ใช้งานครับท่านไหนมองหารถเก๋งประมาณนี้อยู่ตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยครับ มาดู Nissan Sunny Neo ครับคันนี้เป็นท้ายแตงโมปี สองพันห้า นะครับ เครื่องนิ่งเดิมโรงงาน หนึ่งจุดแปด ตัวท็อป เกียร์ออโต้เข้านิ่ม เร่งดีใช้สองระบบ แก๊ส LPG หัวฉีดอย่างดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น วิทยุ ยู เอส บี ล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ ดิสเบรกสี่ล้อ เบรก เอ บี เอส ยางสวยใหม่ปี ยี่สิบสี่ ภายในสวยหนังแท้โรงงาน รถพร้อมใช้เล่มเอกสารครบ ภาษีปี หกเก้า ขายเงินสดเท่านั้นครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ หกหมื่นแปดพัน บาทครับ รถอยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ คันนี้ท่านไหนสนใจก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ขอดูเล่มด้วยนะครับ แก๊สติดมาแล้วกี่ปี ถังแก๊สเหลืออายุเท่าไหร่ แล้วก็ลองแวะไปดูรถไปตรวจสอบรถอีกทีนึงครับ ตรวจสอบเรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Honda City แซด เอ็กซ์ กันครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ เครื่องยนต์ วีเทค เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด ใช้น้ำมันล้วน รถขับใช้งานปกติทางไกลได้ ระบบแอร์เย็นฉ่ำเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์มาแล้ว กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ภายในรถสวยไม่โทรม ภาษีปี หกเก้า ครับเอกสารเล่มครบพร้อมโอน มีงานเก็บบ้างนะครับ เจ้าของระบุไว้ อันนี้ก็ลองไปสอบถามจากเจ้าของดูอีกทีนึงครับ มีงานอะไรบ้าง แล้วก็ขอวิดีโอคอลดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ รถอยู่รังสิตธัญญะปทุมธานีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Toyota Vios ครับ รถปี สองพันเก้า นะครับ คันนี้เจ้าของระบุไว้ว่าจดปี สองพันสิบ ครับ เกียร์ออโต้ น็อตหน้าไม่ขยับ แล้วน็อตหลังล่ะครับ ขยับไหมก็ลองไปตรวจสอบไปเช็คดูนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขียนไว้แบบนี้ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นเพลงมีฟัง สีสวย รถพร้อมใช้ เอกสารภาษีปี หกเก้า ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็บอกว่ารถได้แค่ค่าน้ำมัน ราคาที่เปิดไว้ก็คือ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ รถอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นก็สอบถามว่าอยู่แถวไหนแล้วก็แวะไปดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนจะดีที่สุดครับ ค่อยไปดูรถ ไปดูรถก็ตรวจสอบรถและเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Mazda สาม หนึ่งจุดหก เอส กันครับ คันนี้รถปี สองพันหก ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะนะครับ ข้อมูลก็คือรถบ้านแท้คงหมายถึงว่าไม่ใช่แท็กซี่นะครับ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีนึงครับ เกียร์ออโต้ เลขไมล์ สามแสนหกหมื่นสี่พัน กว่าโล ขายตัดตามสภาพ สนใจดูรถและทดลองขับได้ แค่นี้นะครับ ราคาที่เปิดไว้ก็คือ ห้าหมื่น ขอวิดีโอตรวจสอบดูรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยครับ ว่านี้รถมีจริงหรือไม่ ตรงปกหรือไม่ รายละเอียดอื่นๆเป็นยังไง เพราะรูปลงไม่เยอะครับ แล้วก็ขอดูเล่มด้วยนะครับ ดูวิดีโอคอลเสร็จค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ คันนี้อยู่กาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Honda Civic ES ครับ รถปี สองพันหก เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด วี เทค เกียร์ออโต้ รถสภาพดีขายตามสภาพไม่เก็บงาน เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้ แอร์เย็น ช่วงล่างดี เอกสารครบพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้นครับ ราคาที่เปิดไว้ก็คือ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูรถไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนจะดีที่สุดแล้วครับ แล้วก็ขอดูเล่มตอนวิดีโอคอลด้วยนะครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ก็ลองตรวจสอบดูรายละเอียดครับ คันนี้อยู่นครราชสีมาโคราชครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Honda Civic Dimension กันครับ คันนี้รถปี สองพันหนึ่ง นะครับ เป็นเครื่อง วี เทค น้ำไม่ดันความร้อนนิ่งๆ ควันไม่ไหล ทางไกลสบายหายห่วง เกียร์ออโต้ สีตรงเล่ม สีสันสวยงาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีริ้วรอยตามการใช้งาน ใช้น้ำมันล้วน ภายในสะอาดตา ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางพอใช้ได้ แอร์เย็นหน้าจอสองดินใช้ได้ปกติ ซับเฟรมหนึ่งชุด power สองตัวไม่ติดไปเช็คเอาเองครับ เจ้าของระบุไว้ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้สามบานครับ แต่ไม่บอกว่าบานไหนที่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ลองไปสอบถามหรือตรวจสอบดูครับ ช่วงล่างดีไม่ดัง โช้คสตรัทปรับเกลียว แคมเบอร์ปรับองศา ดิสเบรกสี่ล้อ เบรก เอ บี เอส เล่มชุดโอนครบภาษีปี หกหก นะครับ คันนี้อาจจะต้องต่อ สาม ปีนะครับ ตำหนิมือเปิดหลังขวาหัก รถมือสองขายตามสภาพ มือเปิดหลังขวาก็คงจะไม่กี่ตังครับ สองสามร้อย ส่วนกระจกสามบานนี่ก็คงต้องดูนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร ภาษีนี่ก็อาจจะหลายพันอยู่นะครับ ก็ลองต้องไปดูครับ ขอวิดีโอคอลดูครับ ตรวจสอบรถก่อนที่จะไปดูรถครับ เพราะว่าเจ้าของงดต่อนะครับ ราคานี้ ราคาที่ตั้งไว้ก็คือ สี่หมื่นสี่พัน บาทครับ ดังนั้นขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถให้ดีๆครับ ตัดสินใจเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ก็ดูรถให้เรียบร้อย ตรวจสอบให้ดีค่อยซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่เขื่อนป่าสักลพบุรีครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ช่วงบอกทริค คนขายรถมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะดีมาก ดี พอได้ ไม่ดี ไม่ดีมากๆ แล้วก็มิจฉาชีพ ที่มีน้อยที่สุดก็คือดีมากครับ พูดเยอะเดี๋ยวจะโดนถล่มในช่อง แค่นี้ก็มีคนหมั่นไส้ช่องนี้เยอะมากแล้วครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะแนะนำจากที่เกริ่นเบื้องต้นไว้ก็คือ เราควรจะหาความรู้ให้เยอะ หาข้อมูลให้เยอะๆ ไม่งั้นคือหาช่าง หาผู้รู้ไปดูเวลาจะซื้อรถมือสองนะครับ นี่คือสิ่งดีที่สุดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ